สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมสสมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์นะฮะ แล้วก็หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลมาพบกับพี่น้องประชาชนทุกท่านผ่าน Facebook Live ส่วนตัว ทางเพจมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์นะครับ ก็อาจจะจัดวันเว้นวันนะครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับ ถ้าสถานการณ์ มีประเด็นขึ้นมานะครับผมก็จะออกมาพูดถ้าไม่มีประเด็นก็ไม่ออกมาพูดนะครับ ไม่ออกมาพูดนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มเศษๆนะฮะ ก็พอที่จะมาพูดคุย กับพี่น้องประชาชนด้วยกันซึ่งวันนี้ ก็เป็นวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะทำให้ผมรู้สึกอึดอัดมาหลายวันด้วยกัน ตั้งแต่รัฐบาล ออกราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 เรื่องข้อกำหนด ออกความตามมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินปี 2548 ฉบับที่ 29 นะครับ ซึ่งในข้อกำหนดเนี่ยมันติดคุกถึง 2 ปีปรับประมาณน่าจะ 20,000 ถึง 40,000 บาทด้วยกันนะครับว่า อาศัยอำนาจตามมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินปี 48 นายกรัฐมนตรี ออกข้อกำหนดดังต่อไปนี้คือห้ามผู้ใดเสนอข่าวนะครับจำหน่ายหรือทำให้แพร่หลายซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์ หนังสืออื่นใดนะฮะที่มีข้อความอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว หรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินกระทบต่อความมั่นคงของรัฐนะครับ หรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีงามของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ ที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหมายความว่าคือห้ามเสนอข่าว ที่ทำให้เกิดความสะพรึงกลัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จก็ตามนะครับห้ามเสนอผิดแน่นอนนะครับ แล้วก็ตามข้อ2นะฮะประกอบข้อ1นะครับ ให้กสทช.เนี่ยไประงับ อินเทอร์เน็ตนะครับ ระงับ Facebook Instagram ทีวีโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ทุกๆอย่างจด IP address แล้วก็ส่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีต่อนะครับเพราะฉะนั้น คำสั่งดังกล่าวที่นายกรัฐมนตรีดำเนินการตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 2564 แล้วเนี่ย เผอิญว่ามีกลุ่มสื่อมวลชนประชาชนไปร้องต่อศาลแพ่งนะครับซึ่งศาลแพ่งวันนี้ก็ มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับ เพราะว่าไอ้คำสั่งคุ้มครองมาดูว่าคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยเขาพูดยังไงบ้างนะครับ เขาบอกว่า ตามที่ปรากฏเป็นข่าวต่อสาธารณะเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2564 ศาลแพ่งมีคำสั่ง ให้รับคำฟ้องหมายเลขคดีดำเลขที่พพาน 3618/2564 ที่บริษัท The Reporter Production จำกัดกับพวก 12 คน ยื่นฟ้องต่อนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนข้อกำหนด ที่ออกความตามพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548 ฉบับที่ 29 ตามมาตรา 9 ลงวันที่ 29 กรกฎาคม พร้อมรับคำร้องขอให้ศาลไต่สวน คำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวในกรณีฉุกเฉินโดยขอให้ศาล มีคำสั่งระงับ การบังคับใช้ข้อกำหนดดังกล่าวและห้ามมิให้นำมาตรการคำสั่งหรือการกระทำใดๆต่อเนื่องจากคำสั่ง นะครับตามประกาศดังกล่าวมาใช้กับฝ่ายโจทก์และประชาชนและสื่อมวลชนไปจนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดในคดีนี้ และศาลนัดเมื่อวันที่ 6 สิงหาก็คือวันนี้เวลา 13.30 นะครับ มาดูศาลนะครับศาลเขาสั่งว่าไงบ้างเอ่ยนะครับ บัดนี้ ศาลแพ่งในคดีหมายเลขดำเลขที่พพาน3618/2564 ได้ออกนั่งพิจารณาไต่สวนพยานหลักฐาน และมีคำสั่งอันสรุปได้ใจความว่า ตามข้อกำหนดข้อ 1 ที่ห้ามเผยแพร่ข้อความอัน อาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว มิได้จำกัดเฉพาะข้อความอันเป็นข้อเท็จดังเหตุผล และความจำเป็นตามที่ระบุในการออกประกาศข้อกำหนดดังกล่าว ย่อมเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของโจทก์ทั้ง 12 และประชาชนนะครับ ของโจทก์และประชาชนนะฮะ ที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 ได้คุ้มครองไว้ ทั้งยัง ต้องด้วยข้อกำหนดที่ระบุว่า จำเป็นต้องมีมาตรการนะครับ จำเป็นต้องมีมาตรการ กำหนดในการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกเป็นไปอย่างมีเหตุผล ถูกต้องตามข้อเท็จจริงตามกรอบ ที่รัฐธรรมนูญกำหนด อีกทั้งข้อความ อันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวตามข้อกำหนดดังกล่าวนั้น มีลักษณะไม่แน่ชัดและขอบเขตกว้างขวาง ทำให้โจทก์ทั้ง12คนและประชาชนและผู้ประกอบการสื่อมวลชน ไม่มั่นใจ ในการแสดงความคิดเห็นและสื่อสาร ตามเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญกำหนดตามมาตรา 34 วรรค 1 และมาตรา 35 วรรค 1 บัญญัติคุ้มครองไว้นอกจากนี้ยังเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุ ไม่ต้องด้วย มาตรา 26 วรรค 1 แห่งรัฐธรรมนูญ 2560 ทั้งข้อกำหนดดังกล่าว ก็ไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์หรือแนวทางในการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ เพื่อมิให้มีการปฏิบัติที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่โจทก์ทั้ง 12 หรือประชาชน เกินสมควรแก่เหตุ ตามความในมาตรา 9 วรรค 2 แห่งพระราชกำหนดในการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินส่วนข้อกำหนดข้อ 2 ให้อำนาจระงับ การให้บริการอินเทอร์เน็ต และเลขที่อยู่นะครับตาม IP address ที่มีการเผยแพร่ข้อความหรือข่าวสารอันเป็น หรือข่าวสารในอินเทอร์เน็ตที่เป็นการฝ่าฝืนข้อกำหนดไม่ปรากฏว่า มาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติ แห่งการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปี 2548 ให้อำนาจนายกรัฐมนตรี ออกข้อกำหนดในการดำเนินการระงับให้บริการทางอินเทอร์เน็ต จึงเป็นข้อกำหนดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอินเทอร์เน็ต มีความสำคัญต่อชีวิตใน มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตโดยประจำของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีการแพร่ระบาดโควิดนะครับ 2019 และรัฐได้ปิดพื้นที่หรือล็อกดาวน์ จำกัดการเดินทางการพบปะระหว่างบุคคลทั้งข้อกำหนดดังกล่าว มิได้จำกัดเฉพาะการระงับการให้บริการทางอินเทอร์เน็ตสำหรับ การกระทำครั้งที่เป็นเหตุแห่งการระงับการให้บริการทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแต่ยังระงับการให้บริการทางอินเทอร์เน็ต ในอนาคตด้วยปิดกั้นการสื่อสารของบุคคล และเป็นการปิดกั้น สุจริตชนผู้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเผยแพร่ข้อความหรือข่าวสารดังกล่าวไม่พ้องด้วยมาตรา 36 วรรค 1 แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2560 ในการให้ข้อกำหนดทั้งสองข้อ ดังกล่าวมีผลบังคับต่อไป อาจทำให้เกิดความเสียหายแก่ ยากแก่การเยียวยา และแก้ไขในภายหลัง กรณีมีเหตุ จำเป็น การยุติธรรมและสมควรในการนำวิธีการชั่วคราวก่อนการพิพากษา มาใช้เพื่อระงับการบังคับใช้ ตามกฎหมายทั้งสองข้อ ตามประมวลวิธีการพิจารณาความอาญาทางแพ่งตามมาตรา 254 วรรค 2 และ 255 วรรค 2 ประกอบ 267 วรรค 1 และการระงับการบังคับใช้ตามข้อกำหนดดังกล่าวไม่น่าจะเป็นอุปสรรค แก่การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐหรือแก่ประโยชน์สาธารณะเพราะยังมีมาตรการทางกฎหมายอื่นๆให้สามารถดำเนินการเผยแพร่ข้อความหรือข่าวสารที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายผ่านช่องทาง สื่อสารต่างๆอีกทั้งรัฐสามารถใช้สื่อสาร ใช้สื่อวิทยุโทรทัศน์ ในการกำกับเป็นเครื่องมือในการให้ความรู้ เพื่อการรู้เท่าทัน สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนแก่ประชาชนได้ด้วยดังนั้น ศาลแพ่งจึงมีคำสั่ง ให้จำเลยคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดำเนินการตามข้อบังคับ ดำเนินการตามข้อบังคับในข้อกำหนด ตามมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติในสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่ 9 นะครับ มีคำสั่งนะห้ามเนี่ยฮะศาลจึงมีคำสั่งห้ามจำเลยดำเนินการตามข้อบังคับตามฉบับที่ 29 นะครับแห่งพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งข้อ 1 และข้อ 2 จนกว่าศาลจะมีคำสั่งวินิจฉัย ประเด็นก็คือ การออกข้อกำหนดตามพระราชกำหนดมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติในพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินปี 2548 นะครับ ตามมาตรา 9 ฉบับที่ 29 ข้อ 1 ข้อ 2 เนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะว่าเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นแล้ว พี่น้องประชาชนสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีรัฐบาลคณะรัฐมนตรี ข้าราชการอื่นที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานราชการอื่นที่เกี่ยวข้องเป็นไปตามข้อเท็จจริง นะฮะเป็นไปตามข้อเท็จจริงนะฮะ วัคซีนช้าก็บอกว่าวัคซีนช้า วัคซีนมาช้าทำให้ประชาชนติดเชื้อ ประชาชนติดเชื้อเพิ่มขึ้นมีผู้ป่วย ICU มากขึ้นทำให้ผู้ป่วยตายมากขึ้นอันนี้เป็นข้อเท็จจริงสามารถพูดได้นะครับ นายกบริหารงานล้มเหลวถึงที่สุด พูดได้เพราะเป็นข้อเท็จจริงที่เราเห็นกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว กว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยหรือพิพากษาออกมาผมเชื่อว่า ยังไง คำสั่งนี้ต้องถูกเพิกถอนโดยเด็ดขาด และเมื่อศาลแพ่งมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว พี่น้องประชาชนสามารถดำเนินคดีอาญา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 กับผู้ออกคำสั่งได้ก็คือนายกรัฐมนตรี และผู้ที่เกี่ยวข้อง ถ้านายกรัฐมนตรีออกประกาศแล้วมีคณะกรรมการในการออกประกาศร่างประกาศมีกี่คนก็เกี่ยวข้องก็ถูกดำเนินคดีหมดเพราะฉะนั้นเคสนี้นายกรัฐมนตรีติดคุกนะครับ ติดคุกแน่นอนครับเพราะว่าเป็นการออกข้อกำหนด ที่ขัดรัฐธรรมนูญ เมื่อกระทำการขัดรัฐธรรมนูญเนี่ย สามารถถูกถอดถอนได้นะครับสามารถถูกถอดถอนได้คล้ายๆกับสสหรือรัฐมนตรีไปกระทำการผิดรัฐธรรมนูญมาตรา184 185เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์เนี่ย ต้องยื่นปปช.นะครับหรือยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับ ให้ขาดคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีได้เลยนะครับเดี๋ยวรอคำวินิจฉัย ถึงที่สุดของศาลแพ่งก่อนนะครับหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีคนนี้มีโอกาสสูงที่จะติดคุกครับเพราะว่าออกคำสั่งโดยไม่ดูตาม้าตาเรือ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ให้ฟังนะครับ ว่าสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริง ไม่ใช่ fake news นะครับ คำว่าข้อเท็จจริงคือณวันนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้เราพูดอย่างนี้แล้วพอเดือนหน้าข้อมูลมันเปลี่ยนไม่ได้หมายความว่าไอ้วันนี้ที่เราพูดเนี่ยมันเป็นข้อเท็จนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ fake news มันเป็นข้อเท็จจริงณวันนี้ที่เรารับทราบตามความสามารถที่เราได้รับรู้รับทราบ มันอาจจะไม่ตรงกับส่วนราชการแต่เราได้รับรู้รับทราบแล้วเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตใจตามข้อมูลพื้นฐานที่เรารับทราบเราก็พูดออกมา ไม่ถือว่าเป็นความเท็จ ต่อเมื่อในอนาคตมีข้อมูลข้อเท็จจริงที่สูงกว่าแต่ณวันนั้นเรารู้แค่นี้เราก็พูดแค่นี้ไอ้สิ่งต่างๆที่เราพูดออกไปไม่ใช่เป็นความเท็จ เป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต ตามรัฐธรรมนูญนะฮะสามารถคุ้มครองได้มาตรา3536นะครับ มาตรา3536เพราะฉะนั้นพวกเราจะได้มีความรู้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็ไปยื่นหนังสือกับพรรคพลังชาติไทย เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งพลตรีทรงกฎทิพยรัตน์นะครับหัวหน้าพรรคได้มอบให้รองหัวหน้าพรรคมารับหนังสือไป เพื่อจะพิจารณานะครับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีในวันจันทร์ที่16นี้ซึ่งผมจะ ไปยื่นด้วยซึ่งวันนี้ได้เดินทางไปที่สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ไปร่วมลงชื่อ ในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วร่วมกับพรรคฝ่ายค้านนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ทำหน้าที่ของผมแล้วอีกส่วนหนึ่งหน้าที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนณวันนี้เราก็ช่วยเหลือตามหน้าที่ของศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบ ป่วยโควิดกรุงเทพปริมณฑลนะครับตอนนี้ก็รับไว้ประมาณ625ราย ก็ดูแลทั้งหมดนะครับมีบางส่วนอีกประมาณ100กว่ารายที่ยังไม่ได้เตียงก็กำลังตามบี้อยู่แต่ก็ยังดูแลผู้ป่วยที่ยังอยู่ในสังกัดอยู่นะครับดูแลตลอดเวลาทุกๆ6ชั่วโมงเพราะมีหลายกลุ่มอยู่นะครับ สำหรับผู้ป่วยที่ยังไม่ได้ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลก็จะมียาฟ้าทลายโจรกับยาพื้นฐานที่จะให้กินไปก่อนนะครับให้กินไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะไป ร่วมกับท่านสสพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคแล้วก็ท่านสสกายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะครับ ไปร่วมเยี่ยม การตรวจเชิงรุกของแพทย์ชนบทนะครับที่เขตบางขุนเทียนนะครับ แล้วซึ่งก็จะไปร่วมแจกนะครับ ข้าวกล่องนะฮะข้าวกล่องน่าจะเป็นกะเพราไก่ไข่ดาวนะฮะกะเพราไก่ไข่ดาวกับน้ำเปล่านะครับในช่วงบ่ายนะฮะในช่วงบ่ายนะครับพอช่วงประมาณ 11 โมงเช้าไปอัดเทปที่เนชั่นนะครับร่วมกับสสวิโรจน์ลักขณาดิศรแล้วก็สส นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วของพรรคเพื่อไทยนะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็มีภารกิจนะฮะแต่การลงพื้นที่เราก็รู้ว่าการตรวจเชิงรุกเนี่ย ถ้าตรวจเชิงรุก 1,000 คนต้องเป็นประมาณ100กว่าคนหรือ200คนเพราะฉะนั้น ผมเวลาไปก็ต้องใส่หน้ากาก2ชั้นนะครับใส่ชุด PPE ใส่ถุงมือยางนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยแม้จะฉีดวัคซีนไปแล้ว2เข็มก็ตามนะครับก็ต้องระมัดระวังตัวนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้กับพี่น้องประชาชนฟังนะครับว่าณปัจจุบันนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยก็แก้ปัญหาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แก้ปัญหาแบบอะไรนะคนก็ตายมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็คนก็ติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็ 22,000 แล้วมั้งนะครับตายเกือบ200คนเราก็คิดว่าคงจะเป็นล้านในระยะเวลา60วัน เร็วๆนี้นะฮะ จะเป็นล้านเนี่ยก็อีกประมาณไม่กี่วันนะฮะตอนนี้มัน 700,000 แล้วนะครับ5วันแสนนะครับก็อีกประมาณ15วันก็ล้านหนึ่งนะฮะ อีก15วันก็ล้านสามนะครับ แล้วก็อีกเดือนนึงก็อีก600,000ก็ประมาณ2ล้านกว่าพอดีนะครับ พี่น้องประชาชนก็คงตายเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นคนนะฮะ นายกรัฐมนตรีก็ยังเฉยๆนะฮะเฉยๆวัคซีนมาเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะมาก็ฉีดนะครับคิดเข้าใจว่าโควิด มันจะหายไปเองช่วงหน้าร้อนก็คือเมษาปีหน้านะครับก็คิดว่าโควิดมันจะหายไปเอง ปีหน้าก็ไม่ต้องทำอะไรนะฮะเนิบๆนะฮะเนิบๆแก้ปัญหาแบบเนิบๆนะฮะของรัฐบาล ทำตัวเหมือนอัครมหาเสนาบดีในสมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยพระเจ้าเอกทัตปี 2310 ก่อนเสียกรุงนะฮะ ไปบอกพระเจ้าตากนะฮะ ตอนนั้นเจ้าตากเป็นเจ้าเมืองบ้านนอกนะฮะมาช่วยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ได้คุยกับ อัครมหาเสนาบดีที่คุม วังหลวงอยู่นะฮะคุมเมืองหลวงอยู่นะฮะบอกว่า จะเอากำลังออกไปสู้ศึกพอไปสู้ศึกปุ๊บ ก็มีปัญหานะครับอัครมหาเสนาบดีก็บอกว่าเฮ้ยจะออกไปสู้ศึกทำไม เดี๋ยวเมื่อถึงฤดูน้ำหลากเนี่ยเดี๋ยวพม่าเนี่ยมันก็กลับบ้านไปเองเพราะมันโดนน้ำท่วม นะครับ มันคล้ายๆกันเลยนะฮะนิสัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับนิสัยของอัครมหาเสนาบดีหรือออกยากลาโหมในสมัยพระเจ้าเอกทัตเนี่ยนิสัยเหมือนกันเลยนะ ไปแบบเนิบๆอันนั้นรออะไรรอน้ำหลากแล้วพม่าแพ้ไปเองอันนี้ก็รออากาศร้อนแล้วก็โควิดก็จะหายไปเองนะฮะ นี่คือการบริหารงานแบบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ บริหารงานแบบไม่บริหารนะฮะ work from home นะฮะ work from home ปัญหาโควิดยังน่าจะอยู่น่าจะซาลงน่าจะถึงประมาณปี มันยังไม่หายหรอกมันยังมีเรื่อยๆแล้วมันก็จะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเราก็ฉีดวัคซีนไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็ฉีดวัคซีนไปเรื่อยแล้วก็กินสมุนไพรไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าต้องเข้าใจว่า สงครามเชื้อโรคเนี่ยมันมีคนผลิตมานะครับมันมีคนผลิตมานะครับเมื่อมันมีคนผลิตมาก็มีคนขายวัคซีนนะครับ ก็คล้ายๆไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A B C D E F G แต่ปรากฏว่ามันเป็นเชื้อโรคนะครับที่ลอยในอากาศ แล้วก็อันตรายแล้วก็ถึงแก่ชีวิตอย่างรวดเร็วนะครับ มันเป็นไวรัสการเมืองนะครับ มันเป็นไวรัสของประเทศมหาอำนาจที่เขาใช้เล่นงานกัน ส่วนเราเป็นประเทศเล็กๆก็ต้องโอนอ่อนผ่อนตามไปตามประเทศมหาอำนาจนะครับเพื่อความอยู่รอด ของพี่น้องประชาชน67ล้านคน ไฟเซอร์บริจาค ไฟเซอร์เนี่ยก็ ความจริงแล้วมันควรจะให้บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ไฟเซอร์เนี่ย เขาไม่ได้ให้มาฟรีนะฮะ เขาให้มาฟรีก็จริงแต่มันมีเงื่อนไขทางการเมืองอยู่นะครับ มันมีเงื่อนไขทางการเมืองนะฮะ ถ้าเราโอนอ่อนผ่อนตามเงื่อนไขทางการเมืองเราก็จะได้ไฟเซอร์เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาพูดเรื่อง กฎหมายสื่อนะฮะว่านายกเนี่ยก็จะติดคุกก็ด้วยเรื่องนี้นี่แหละนะฮะ เขาเรียกว่าใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบนะฮะมิชอบนะฮะ ออกข้อกำหนดเกินกว่าอำนาจหน้าที่ที่ตัวเองมีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ใกล้น่าจะใกล้4 ทุ่มแล้วนะ ใกล้4 ทุ่ม ทุกอย่างมีเงื่อนไขหมดครับ คือมันเป็นการเมืองระหว่างประเทศอ่ะซึ่ง ประเทศมหาอำนาจเวลาเขาช่วยวัคซีนมามันก็มีข้อแลกเปลี่ยนนะครับมันไม่มีใครให้ฟรีหรอกครับ มันคือการเมืองระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งเรายังเป็นประเทศที่เล็กๆนะ ท่ามกลางมหาอำนาจที่เขา กำลังดำเนินการไปอยู่นะครับ จะสังเกตนะฮะทั้งการซ้อมรบเราก็ต้องซ้อมรบกับจีนซ้อมรบกับอเมริกาซ้อมรบกับอังกฤษ เราก็ต้องซ้อมรบกับทุกคนนะฮะเพราะเรารับวัคซีนจากทุกประเทศนะฮะเรารับวัคซีนบริจาคจากจีน จากอเมริกา จากอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันคือสงครามเชื้อโรคนะครับ ซึ่งเราแต่สงครามเชื้อโรคเนี่ยมันก็คือเหมือนสงครามจริงๆเพียงแต่ว่ามัน เป็นอาวุธเชื้อโรคที่ทำให้ประชาชนตายจริงๆ ต้องอดทนนะครับทุกคนนะฮะ ผมรู้ว่าพี่น้องประชาชนลำบากนะครับตัวสสก็ทุกคนก็ไม่ได้ดีกว่าประชาชนเท่าไหร่ครับก็คล้ายๆกันนะฮะก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเรามีหน้าที่เราก็ต้องทำหน้าที่นะครับให้เต็มที่นะครับ กำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับเรื่องรถนะฮะ กำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับ ก็คืนนี้นะครับก็ขอให้ทุกคน นะครับ ก่อนนอนก็สวดมนต์นะฮะก่อนนอนสวดมนต์ แล้วก็ ขอให้ครอบครัวแล้วก็ให้ตัวเองปลอดภัย แล้วก็มีแรงในการสู้ชีวิตต่อไปนะฮะในเมื่อยังมีลมหายใจเราก็จะต้องสู้ต่อไป นะครับ ต้องรอศาลแพ่ง นะครับตัดสินถึงที่สุดก่อนเราค่อยดำเนินคดีอาญาต่อไป ประเทศมหาอำนาจโดยปกติแล้วเนี่ยเขา ขายอาวุธนะครับ เขาขายอาวุธเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะฮะ สินค้าก็อีกส่วนหนึ่งนะครับแต่อันนี้ใช้วัคซีนเป็นตัวเชื่อมนะครับ ก่อนที่จะซื้ออาวุธก็ต้องใช้วัคซีนเป็นตัวเชื่อม นี่คือการเมืองระหว่างประเทศที่ทุกคนต้องรู้นะครับ เพราะเราก็เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ภาพรวม เราก็ต้องโอนอ่อนผ่อนตามไปตาม ประเทศมหาอำนาจนะครับที่เขาเทคโนโลยีที่สูงกว่าเรา ถ้าตราบใดที่เรายังไม่ได้เทคโนโลยีสูงกว่าเขา เรายังไม่สามารถผลิตวัคซีนป้องกันตัวเองได้เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเขา เมื่อเราพึ่งพาอาศัยเขาเขาให้วัคซีนฟรีมาเราก็ต้องซื้ออาวุธเขานะครับ เราก็ต้องให้เขามาขายสินค้าในประเทศเรานะครับเป็นข้อแลกเปลี่ยน ไม่มีอะไรได้มาฟรีครับไม่มีอะไรได้มาฟรีนะครับ ทุกอย่าง นะครับ มีทั้งการเมืองภายในประเทศมีทั้งการเมืองภายระหว่างประเทศ ซึ่งผู้นำประเทศก็จะต้องรู้เท่าทันในทุกๆเรื่องนะครับ เพื่อการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนภายในประเทศมีชีวิตที่ดี นะครับ แล้วก็ปลอดภัย แล้วก็ตายน้อยที่สุด แล้วก็ฉับไวนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนฝันดีครับสวัสดีครับ